เป็นเจ้าของสินทรัพย์โดยไม่ต้องซื้อเองทั้งหมด เมื่อทุกอย่างสามารถแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลได้ รู้จักเทรนด์การลงทุนแห่งอนาคต Tokenization ค่ะ พูดถึงสินทรัพย์นะคะ หลายคนก็เลือกเก็บในหลากหลายรูปแบบเนาะเป็นทั้งเงินสดเงินฝาก ลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุนนะคะ หรือว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็เป็นการลงทุนในที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ทองเพชรต่างๆ หลาย ๆ คนเนี่ยบางครั้งอยากจะถือครองทรัพย์สินที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง เราเห็นว่าคอนโดย่านทองหล่อมีศักยภาพที่จะเติบโตในอนาคต อย่างเช่นวันนี้นะคะ ราคาคอนโดในทองหล่ออาจจะอยู่ที่ตารางเมตรละ 185,000 บาท แต่เราเล็งเห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปอีกเป็นแบบ 300,000 กว่าบาทแน่ ๆ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบางทีเราอาจจะมีเงินไม่เพียงพอที่จะสามารถเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นๆ ที่เราเชื่อว่าจะมีมูลค่าในอนาคตได้ทั้งหมดเต็มๆ ดังนั้นนะคะเราจึงทำได้แค่ลงทุนในประเภทอื่นที่เราสามารถแบบ afford หรือว่าจ่ายมาเป็นของเราได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้ค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่า tokenization นะคะที่ทำให้เราสามารถแปลงทรัพย์สินที่อาจจะเคยมีมูลค่าเยอะๆ เป็นก้อนใหญ่ ๆ อย่างเช่นคอนโด 50 ล้าน 100 ล้าน ที่ดินทองเพชรให้เป็นแบบส่วนเล็กๆๆๆๆๆได้ แล้วก็ให้เราสามารถถือครองเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเราได้ หรือในอนาคตนะคะ อาจจะกระทั่งแปลงสิ่งที่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบเป็นมูลค่าจับต้องได้ขนาดนั้น แต่เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าเนี่ยแหละมีมูลค่า อย่างเช่นชื่อเสียง ลิขสิทธิ์ภาพวาดมาถือครองเป็นสินทรัพย์ได้เช่นเดียวกัน เรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เฟื่องมาเล่าให้ฟัง Tokenization ค่ะ พูดถึง tokenization นะคะ หลายคนอาจจะสับสนกับคำว่า cryptocurrency เฟื่องขออธิบายแบบนี้ค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยอยู่ในร่มใหญ่เดียวกัน คือสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า digital asset นะคะ เก็บมูลค่าอยู่บน Blockchain เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ แต่มีมูลค่านะคะ cryptocurrency นะคะ เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่จับต้องไม่ได้ แล้วก็ไม่มีสินทรัพย์ค้ำอยู่นะคะ ที่รู้จักกันดีก็อย่าง Bitcoin Ethereum นะคะ ซึ่งเฟื่องก็เคยทำคลิปอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปดูเต็มๆได้นะคะ ส่วน tokenization เนี่ยมันเหมือนเป็นภาคต่อของ cryptocurrency แต่ว่าคราวนี้คือการนำเอาเทคโนโลยี Blockchain นะคะ มาซอยย่อยสินทรัพย์ที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ให้กลายเป็นเหรียญดิจิทัลหรือว่า digital token ซึ่งเก็บมูลค่าแบบแยกส่วนกันได้ค่ะ การใช้วิธี tokenization แบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ง่ายขึ้น เป็นแบบลักษณะ fractional ownership หรือว่าเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของทรัพย์สินใหญ่ๆหนึ่งอย่าง ซึ่งผลตอบแทนที่เราจะได้รับจาก digital token นะคะก็คล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นค่ะ ลองอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้ค่ะ สมมติว่าเฟื่องมีคอนโด 1 ห้อง 50 ล้านบาท 500 ตารางเมตร แล้วเฟื่องก็เอาคอนโดนี้ไป tokenize หรือว่าซอยย่อยๆๆๆเป็นทั้งหมด 500 โทเค็นก็คือ1โทเค็นเท่ากับ 1 ตารางเมตรนะคะ จากนั้นเฟื่องสามารถเอาโทเค็นนี้ไปแบ่งขายให้กับคนอื่นได้ แปลว่าตอนนี้คือเฟื่องไม่ได้เป็นเจ้าของห้องชุดอันนี้คนเดียวละ สามารถที่จะมีคนอื่นๆ มาร่วมเป็นเจ้าของห้องชุดอันเดียวกันกับเฟื่องได้ เช่น สมมติว่ามีนางสาว A และนางสาว B ซื้อโทเค็นคอนโดนี้ไปคนละ 50 โทเค็นแปลว่านางสาว A และนางสาว B ก็ถือครองคอนโดนี้คนละ 10 10% พอจะเห็นภาพไหมคะว่าตอนนี้นางสาว A แล้วก็นางสาว B เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินถึง 50 ล้าน เพื่อที่จะเป็นเจ้าของของคอนโดห้องนี้ แต่สามารถที่จะใช้เงินแค่ส่วนหนึ่งเพื่อจะซื้อความเป็นสัดส่วนของเจ้าของเท่านี้ก็สามารถครอบครองสินทรัพย์นี้ได้ค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะมันก็คล้ายๆกับการที่เราถือหุ้นเนาะสมมติว่าเรามองคอนโดอันนี้กลายเป็นเหมือนบริษัทหนึ่งบริษัท มันมีแบบอัตราส่วนของผู้ถือหุ้นที่เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ นานาใดๆ ในกรณีที่บริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราจะแบบมีหุ้นเล็กๆ กี่หุ้นราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป เราสามารถไปขายต่อได้จำนวนหุ้นของเราขายคนที่แบบอยากจะมาเป็นเจ้าของนี้ราคาเท่านี้เท่านั้น แต่ในกรณีที่แบบเจ้าของจริง ๆ ที่เป็นหุ้นใหญ่อัตราส่วนใหญ่เราเป็นเจ้าของคอนโด A กับ B มีอัตราส่วนการถือครองคอนโดอันนี้แค่ประมาณคนละ 10%ก็คือไม่ใช่เป็นเสียงโหวตเสียงใหญ่นะคะ สมมุติว่ายังมีเจ้าของคอนโดที่ยังถือเป็นดิจิทัลโทเค็นอัตราส่วนที่เยอะกว่าเกิน 50%เขาก็เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะขายห้องชุดทั้งห้องนี้ไปให้กับคนที่แบบจะ take over ไปเลยหรือเปล่า ถ้าขายไปปุ๊บ A กับ B ก็จะได้กำไรไปคนละ 10%จากส่วนต่างเจ้าของที่แบบตัดสินใจขายอะทั้งหมดแบ่งกลับมาที่ตัวเองค่ะ แต่ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อตกลงแล้วก็นโยบายของทรัพย์สินนั้นๆด้วยนะคะ ที่บอกว่าตามนโยบายเนี่ยเพราะว่าการถือครองโทเค็นนะคะไม่ได้มาในรูปแบบของผลกำไรเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆอีกค่ะ ซึ่งสำหรับประเทศไทยนะคะ การ tokenization ที่ถูกกฎหมายเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบตามผลประโยชน์ของการถือครองนะคะ แบบแรกก็คือ investment token หรือว่าโทเค็นสำหรับการลงทุน แล้วก็แบบที่ 2 ค่ะ utility token หรือโทเค็นสำหรับการใช้ประโยชน์ค่ะ อันแรกก่อนค่ะ investment token หรือว่าโทเค็นเพื่อการลงทุนนะคะ อันนี้เหมือนกับที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เลย คิดเหมือนการลงทุนในหุ้นเปี๊ยบเลยค่ะ โดยเรานะคะก็จะซื้อโทเค็นของสินทรัพย์ หรือว่ากิจการใด ๆ มาถือครองส่วนหนึ่ง พอถึงเวลาที่สิ่งที่เราถือครองสร้างกำไรขึ้นมา เจ้าของก็จะจัดแบ่งรายได้ตามสัดส่วนให้กับคนที่ร่วมลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะ โดยอาจจะเป็นการรับโทเค็นของกิจการนั้นๆเพิ่มขึ้น หรือว่าเป็นตัวเงินกลับมา อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายนะคะ นักลงทุนก็จะได้กำไรในส่วนนี้ ส่วนบริษัทก็จะได้ระดมทุนเพื่อดำเนินธุรกิจต่อไป ยกตัวอย่างเคสที่ประสบความสำเร็จในการระดมทุนแบบสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ อย่างกรณีโรงแรม St. Regis Aspen Resort เขาออก Aspen Coin ค่ะมาใช้ในการระดมทุน ก็ระดมทุนไปได้ถึง 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยคือประมาณ 600 กว่าล้านบาทเลยนะคะ เยอะมากๆ 2 ค่ะโทเค็นเพื่อการใช้ประโยชน์หรือว่า utility token นะคะ สิทธิประโยชน์ที่ผู้ถือครองโทเค็นแบบนี้ได้เนี่ยจะไม่ได้มาเป็นกำไรปันผลนะคะ แต่ว่าเป็นสิทธิ์ในการใช้สินค้าหรือบริการตามนโยบาย แบ่งตามสัดส่วนการถือครองค่ะ ซึ่งก็อาจจะมาในรูปแบบของส่วนลดคูปองสินค้าหรืออื่นๆ เช่นสมมติเฟื่องซื้อโทเค็นของธุรกิจร้านอาหารเอาไว้นะคะ เขาอาจจะให้เฟื่องกลับมาเป็นคูปองเอาไว้ใช้จ่ายซื้อของกินในร้านอาหารในเครือเขาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็อาจจะใช้คูปองนี้เองก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่ะก็ได้เป็นของกลับมาเป็นคูปอง แต่ไม่อยากใช้เองก็อาจจะไปขายต่อได้ก็เหมือนกันค่ะ เข้าใจคอนเซปต์กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนฟังแล้วก็อาจจะยังแบบเอ๊ะเอ๊ะมันเหมือนกับการที่เราไปซื้อของที่จับต้องไม่ได้หรือเปล่าจะปลอดภัยไหมเงินมันจะหายไปมันอยู่ตรงไหนนะ ซึ่งหัวใจของ Blockchain เนี่ยคือความโปร่งใสตรวจสอบได้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งตัวกลาง ส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราไม่ได้ถือเอกสารปลอมโฉนดปลอม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูก record ถูกเก็บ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 ข้อมูลเป็นแบบ smart contract อยู่บน Blockchain อีกทีนึงนะคะ ซึ่งแก้ไขไม่ได้ปลอมแปลงไม่ได้ แล้วก็แบบเป็นเรื่องที่แบบแก้ไขยากมากๆดังนั้นอุ่นใจได้ แต่ก่อนจะอุ่นใจได้ต้องเข้าใจเทคโนโลยี Blockchain ก่อน ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วมองกลับมาในมุมของการลงทุนเนี่ยข้อดีของ tokenization มีอะไรบ้างเฟื่องแบ่งเป็นง่ายๆ 3 อย่างค่ะ อันแรกนะคะ เมื่อไม่ผ่านตัวกลางค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็น่าจะถูกลง ถ้าใครเคยซื้อขายสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกับค่าโอน ซึ่งค่าโอนเนี่ยก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาสินทรัพย์ของสิ่งนั้นๆ ซึ่งยิ่งมูลค่าสินทรัพย์สูงเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์คูณมาก็จะยิ่งแบบต้องจ่ายแพงขึ้นตามถูกต้องไหมคะ ซึ่งพูดตามตรงนะคะว่าเขาคงไม่มีใครอยากจะไปเสียค่าโอนตรงนั้น เพราะว่าเฮ้ยจ่ายค่าบ้านก็แพงแล้วค่าโอนก็ต้องแพงตามไปอีกเหรอ แต่พอรูปแบบการถือครองมันมาในลักษณะของแบบ fractional ownership เป็นแบบสัดส่วนเล็ก ๆ แบบนี้ถือ digital token เป็นเท่านี้ค่าธรรมเนียมในการโอนก็น่าจะถูกลงตามไปด้วย อาจจะเหลือเป็นแค่ค่าโอนโทเค็นดิจิทัลเท่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ เพราะค่าธรรมเนียมการโอนต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศด้วย ก็ต้องรอจับตามองกันต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การโอนเป็นเจ้าของง่ายขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าการโอนซื้อขายมันไม่ผ่านตัวกลางใช่ไหมคะ แต่ว่าพึ่งเทคโนโลยี Blockchain ก็ทำให้ค่าธรรมเนียมน้อย โอนเป็นเจ้าของตรวจสอบได้ง่าย ไม่ต้องไปนั่งจัดการเอกสารเชื่อใจใครวุ่นวาย แต่สามารถดูสิ่งที่อยู่บน Blockchain ได้เลยแบบมั่นใจเทคโนโลยีนี้ ก็จะทำให้การซื้อขายเป็นเจ้าของเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และข้อ 3 ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับเฟื่องเลยนะคะ คืออย่างที่บอกไปว่า tokenization สามารถทำให้เราเลือกเก็บมูลค่าของทรัพย์สินอะไรก็ได้ ที่เราเชื่อในสิ่งนี้จริง ๆ มันเหมือนกับเรามีอำนาจกลับมาที่ตัวเรานะคะ อย่างเช่นเราเชื่อในผลงานภาพเขียนของจิตรกรคนนี้ว่าอนาคตตอนนี้ขาย100,000แต่อีก 5 ปีมันจะเป็นล้านหนึ่งแน่ๆ ก็สามารถแบบเก็บเป็นสัดส่วนได้ มีเงินน้อย แต่ก็สามารถลงทุนในสิ่งใหญ่ๆที่เราเชื่อได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แบบแค่มโนภาพเฉยๆนะคะ แต่เคยมีเคสที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ยกตัวอย่างอย่างเคสระดับโลกนะคะ นักมวยชื่อดังแมนนี่ปาเกียวเขาเคยออก utility token ของตัวเองนะคะ ชื่อว่า Pac ย่อมาจาก Pac-Man ฉายาของเขานั่นเองในปี 2019 ก็ออกมาแจกให้กับแฟนคลับนะคะ เพื่อที่จะได้สิทธิประโยชน์พิเศษต่างๆ กับการมา interact มามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเขา ใครที่มีโทเค็นนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใกล้ชิด แล้วก็ร่วมกิจกรรมพิเศษกับแมนนี่ปาเกียวได้ ซึ่งอันนี้คิดในเชิงมูลค่านะคะ สมมติเราได้ Pac token มา เฮ้ยมันช่างเป็นสิทธิพิเศษประโยชน์ที่แบบมีจำนวนจำกัดแล้วคนได้น้อยจริงๆ เราก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ยไป ขายต่อได้เหมือนกันอ่ะนี่ก็เป็นแบบสิ่งที่เห็นภาพขึ้นมานะคะ ทีนี้ค่ะย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากทำคลิปแนวประมาณนี้ไป digital asset Blockchain คริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ยมีคนมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยลดาของเรารีวิวธุรกิจผิดกฎหมายเหรอ ไม่ผิดนะคะทุกคนตอนนี้ค่ะ อย่างที่บอกไป เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะอยู่ในสายตาของกลตนะคะเขามีกฎหมายออกมารองรับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแล้ว แล้วก็มีการสกรีนบริษัทที่ดูแลเรื่องนี้อย่างปลอดภัย แล้วก็ถูกกฎหมายด้วยมีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลมากำกับดูแลเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายคนให้ความสนใจกันมากขึ้น mass มากขึ้นนะคะสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล ถามว่าในไทยลงทุนได้ที่ไหนบ้างก็มีหลากหลายเจ้าเลยนะคะหนึ่งในกระดานเทรดที่ถูกกฎหมายแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนของเราในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็คือ Zipmex เราสามารถที่จะไปลองซื้อขายแลกเปลี่ยน digital token ในนั้นได้เลยนะคะ ซึ่ง Zipmex Token นี้นะคะก็ทำหน้าที่เป็นทั้ง investment token แล้วก็ utility token เลยค่ะ ซึ่งถ้าสมมติเราซื้อหรือว่าถือครอง Zipmex Token ZMT เนี่ยนะคะเขาก็จะให้สิทธิพิเศษประโยชน์ต่างๆกับเรา เดี๋ยวเฟื่องขึ้นให้ดูตามนี้เลยค่ะ ซึ่ง ZMT นี้นะคะก็อยู่ใน Coin Market Cap ด้วย ก็ถือว่าเป็นแบบการยอมรับที่สามารถ exchange ในที่อื่น ๆ ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะคะ ถ้าใครแบบอยากลงทุนใน Digital Asset อะไรแบบนี้ ส่วนตัวคือก็ยังไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ ศึกษาไปเรื่อย ๆ แล้วก็มาเล่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีมาสู่กันฟังแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไปลงทะเบียนฟรี โหลดฟรี ลองเล่นกันได้หน้าเว็บของเขาเลยค่ะ แต่ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนอย่างเต็มที่นะคะ ก็นี่ก็อยากให้รู้สึกรู้ลึกรู้แจ้งมากกว่านี้เหมือนกัน ก็ไม่แน่ค่ะปีนี้เราอาจจะเห็น episode ที่แบบเจาะลึกเรื่องนี้เพราะเฟื่องก็ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันจะค่อยๆมาเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากนะคะ เพราะอนาคตใกล้กว่าที่เราคิดค่ะ รู้ก่อนได้เปรียบกว่า แล้วก็ศึกษาดีๆ จะได้ไปกับรถไฟขบวนนี้ให้ทันนะคะ แล้วก็กลุ่ม Think Future ของเรานะคะ ยังคงคึกคักอยู่ใครที่สนใจพูดคุยเรื่องอนาคตกับเพื่อนที่แบบเป็นคอเดียวกันในนั้นข่าวลึกข่าวแบบ insider อะไรมากมาย ก็ไปกดจอยกลุ่มกันได้นะคะ เจอกันใหม่ episode หน้า เพราะอนาคตใกล้กว่าที่เราคิดค่ะ Dance the Future เจอกันค่ะ